Biztosuccess TV.
ภาพรวมของปีนี้เนี่ยเราจัด Startup Thailand League มาปีนี้ปีที่ 6 แล้ว ภาพรวมเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าตัวมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้ง 48 มหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือที่คัดน้องๆที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างจะเยอะมาก ฉะนั้นในปีนี้ถ้าเราดูแล้วคณะกรรมการในแต่ละภาคเนี่ยก็ตัดสินใจค่อนข้างลำบากมาก เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นทิศทางแบบนี้เราเห็นเลยว่า Startup Thailand League ที่เติบโตมาทั้งหมดเนี่ยปีนี้ปีที่ 6 เนี่ยมีความเข้มข้นขึ้น แล้วก็มีความเข้มข้นในเชิงของเนื้อหาของทีม แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ที่น้องทำเข้ามา แล้วเราเห็นว่านวัตกรรมในปีนี้มันมีความหลากหลายในหลายๆมิติมาก ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เราจะบอกว่าในอนาคตเนี่ยน้องๆเหล่านี้จะสามารถประกอบธุรกิจ และทำธุรกิจได้จริงจากตัว Startup Thailand League นะคะเราจะเห็นว่าบางส่วนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเกษตรก็ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะประเทศเราเนี่ยเป็นเรื่องของเกษตรกรรม แล้วเราอยากให้มี AdTech Startup มากขึ้นด้วย เพราะปัจจุบันนี้เรามีจำนวน AdTech Startup ค่อนข้างน้อยสายเกษตร นอกนั้นก็จะมีเรื่องสายของเรื่องของ Health นะที่เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตให้มันมีความเป็น healthy มากขึ้น ในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพต่างๆ หรือแบบนี้ รวมถึงเรื่องของ tourism ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาหลังจากที่สถานการณ์โควิด มันเริ่มจบคลี่คลาย ก็จะมีสายเรื่องของ tourism มากขึ้น และที่สำคัญสุดก็คือสายพวกของอาหารนะกับ living lifestyle พวกนี้ค่อนข้างจะมากขึ้นด้วย ฉะนั้นจะเห็นแล้วว่าน้องๆพยายามที่จะคิดโจทย์จากการแก้pain point ที่เจอขึ้นในชีวิตประจำวัน และสำคัญที่สุดก็คือตัวสตาร์ทอัพเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง มันต้องแก้pain point ให้ได้ และสำคัญที่สุดก็คือเราพยายามที่จะเอาเรื่องของตัวการลงทุนที่เป็น Angel Investor เข้ามาในการเจอ ให้น้องๆได้มีโอกาสได้เจอกับ Angel Investor ในการลงทุนในอนาคต รวมถึงบริษัทขนาดใหญ่ที่พร้อมจะผนึกกำลังในการช่วยสำนักงานในการทำซึ่งโครงการดีๆในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นนะว่าพันธมิตรหน่วยงานที่เรามีความร่วมมือเนี่ยผนึกกำลังมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตลาดทรัพย์ไทย ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน แล้วเรากำลังจะมองว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้น้องๆที่มีแนวความคิดดีๆที่ชนะการประกวดในวันนี้ หรือที่ไม่ชนะก็ตามนะ จะมีช่องทางในการเจริญเติบโต และเป็น journey ในการเป็นสตาร์ทอัพเป็นยูนิคอร์นในอนาคตของประเทศไทย เรื่องของการต่อยอดนะสำคัญที่สุดก็คือที่เขาผ่านวันนี้มาได้ เราอยากจะมีแพลตฟอร์มวันนี้เราบอกว่าเป็น Startup Thailand Alpha Program ก็คือหลังจากเขาผ่านลีกมาแล้ว เราจะมีโปรแกรมในการช่วยให้เขาจดทะเบียนบริษัททำธุรกิจและเกิดได้จริง ซึ่งเดี๋ยวพี่เต้ไว้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเตรียม Alpha อะไรให้น้องบ้าง
ครับก็จริงๆในโครงการเราก็พยายามจะมีเรื่องของอันหนึ่งก็คือการลงทุนก่อนเลยนะครับเราก็มี Angel Investor นะครับแล้วก็ CVC และ Corporate Venture Capital ด้วยนะครับในการที่จะมาช้อปปิ้งแล้วก็มีให้เงินลงทุนกับน้องๆด้วย อีกอันหนึงคือการขยายตลาดนะครับโดยเฉพาะการตลาดB2B หรือกับ Corporate เองเนี่ยสำคัญมากก็เลยได้เชิญวันนี้ได้เชิญทางด้านของ Corporate ประมาณ 10 รายนะครับที่อยากจะทำงานร่วมกับ Startup อยากที่จะเป็นพันธมิตรหรือเป็น strategic partner ร่วมกับ Startup เนี่ยได้มาอธิบายว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็จะมีการ matching กันนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราคาดหวังต่อยอดจากตัว Startup Thailand League ทุกๆ ปีก็คือว่า 1 จะตั้งธุรกิจได้จริง แล้วก็สามารถได้รับการลงทุนแล้วก็ขยายตลาดได้ครับ
สุดท้ายอยากให้แสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลรวมถึงให้กำลังใจน้องๆทีมที่เหลือที่ไม่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอาง่ายๆนะคะ อยากให้น้องๆกำลังใจน้องๆที่เข้าร่วม Thailand League ทั้งประเทศนะคะ ว่าคุณได้แสดงศักยภาพของความเป็นตัวตนของสตาร์ทอัพที่อยากเป็นผู้ประกอบการแล้ว แต่ถึงแม้ว่าน้องๆจะไม่ผ่านเข้ามาถึงรอบ 14 ทีม ไม่ต้องสำคัญนะสำคัญที่ว่าความตั้งใจจริงของน้องยังอยากจะทำอยู่ไหมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติร่วมกับพันธมิตร ยินดีจะช่วยน้องๆทุกคนให้สู่ความฝัน ส่วนน้องๆที่ชนะเลิศในวันนี้ทั้ง 3 ทีมอะแน่นอนสุดเราเฝ้าตั้งตารอว่าคุณจะจดทะเบียนบริษัทเมื่อไหร่ คุณจะเข้ามาขอทุนเราเมื่อไหร่ และเราจะช่วยหาตลาด partner และเติบโตได้อย่างไร ฉะนั้นสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ และพวกเราทุกคนพร้อมที่จะรองรับ แล้วก็ช่วยเหลือน้องๆจนกระทั่งน้องๆกลายเป็นยูนิคอร์นในอนาคตค่ะ
ฝากถึงน้องๆเลยค่ะอวยพรน้องๆแสดงความยินดีเลยค่ะ
ครับ ก็อยากจะให้น้องๆได้ใช้ทางด้านของ Startup Thailand League เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่จุดสุดท้ายเราอาจจะมาส่งเสริมต่อนอกจาก NIA เองแล้วเราก็ยังมีหน่วยงานพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ depa เองหรือทางด้านของ TED Fund เองที่พร้อมจะช่วยเหลือให้น้องได้เริ่มต้นได้จริงนะครับอยากจะให้เป็นกำลังใจกับน้องๆ แล้วก็คิดว่าเราอยากจะเห็นโอกาสที่น้องๆได้เติบโต และเราพร้อมจะผลักดันตลอดไป ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับจริงๆการเข้ามาแข่งเนี่ยครับเป็นการก้าวอย่างที่ผมบอกครับว่าก้าวออกมาจาก comfort zone ตัวเองของตัวเองแล้วนะครับเรามีคำคำหนึ่งครับประเทศไทยจริงๆเราเป็นสังคมตะวันออกสังคมตะวันออกเนี่ยจะค่อนข้างเรียกว่ากลัวความเสี่ยงเราจะเป็นพวก risk averse ค่อนข้างเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วครับการล้มเหลวเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเราต้องมองว่าการล้มเหลวคือการเรียนรู้นะครับวันนี้ทุกคนจริงๆแล้วไม่ใช่การล้มเหลวด้วยซ้ำนะครับมันคือการก้าวออกมาทดสอบใจตัวเองนะครับทดสอบความรู้ตัวเองทดสอบความสามารถตัวเองเป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรามีคำหนึ่งที่เราใช้ในวงการสตาร์ทอัพเสมอนะคือคำว่า fail forward คือล้มแล้วลุกให้เร็วถ้าผิดพลาดก็ลุกให้เร็วและวันนี้ทุกๆคอมเมนต์ของกรรมการทุกๆความเห็นของ mentor มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราโตขึ้นในทุกๆ step นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้ใช้โอกาสนี้ในการที่ แม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ได้เป็น ผู้ชนะวันนี้ แต่ใช้ประสบการณ์ตรงนี้ในการที่ต่อยอดต่อไป เพื่อจะทำให้อนาคตเรากลับมาเป็นผู้ชนะในวันหนึ่งครับ
เนี่ยเราทางกระทรวงอวแล้วก็ NIA เองก็ยินดีให้การสนับสนุนตรงจุดนี้นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆทุกคนนะครับแล้วก็คิดว่าคงจะได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้รับคำแนะนำที่ดีจากกรรมการในการตัดสินวันนี้ไปนะครับขอบคุณครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับไม่ว่าใครชนะก็ตามผลจะออกมายังไงก็ตามก็ นอกจากยินดีกับคนที่ชนะแล้วก็ยังต้องยินดีกับคนที่อาจจะยังไม่ได้รับรางวัลวันนี้แต่ได้รับประสบการณ์กลับไปเยอะแยะมากมายครับผมเชื่อว่าการที่มารวมตัวกันแบบนี้ครับเราก็ได้เพื่อนใหม่ได้ไอเดียใหม่แล้วก็ได้ข้อคิดเยอะๆกลับไปพัฒนาความคิดของตัวเองแล้วก็กลับมาครั้งหน้านะครับไม่ว่าจะสนามไหนก็ตามหรือว่าสนามจริงธุรกิจจริงเนี่ยก็คงจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ